สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับ teacher ฝนในวิชาบูรณาการ แต่ว่าเราจะไปเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องภัยธรรมชาติใกล้ตัว ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
ตัวสั่นตัวสั่นตัวของเรานั้นมันสั่นพื้นสั่นพื้นสั่นสั่นที่สั่นที่พื้น เมื่อร่างกายเราสั่นไหวบ้านอากาศก็สั่นไหวโอ้มันคือแผ่นดินไหวก้มลงให้เร็วไวเอามือกุมหัวเอาไว้และมุดเข้าไปหลบที่ใต้โต๊ะ ก้มลงให้ต่ำเอามือคุมหัวไว้ และมุดไปหลบใต้โต๊ะที่แข็งแรง เฮ้ยฝนตกฝนตกเทลงมาปะแปะฟ้าร้องฟ้าผ่าลมพายุเปรี้ยง เมื่อฝนเทลงมามีเสียงลมคำรามโอ้มันคือพายุฝนเข้าไปหลบอยู่ในบ้านอยู่ให้ห่างๆหน้าต่างและอย่าเพิ่งใช้โทรศัพท์ เราต้องระวังสิ่งของที่ปลิวไปมาอย่าสัมผัสเสาไฟหรือสายไฟฟ้า วู้พวกเราปลอดภัย
ภัยพิบัติรอบๆตัว เฮ้ย โลกใบเนี้ยมองไปทางไหนก็มีแต่ภัยรอบด้าน แล้วก็ยิ่งรุนแรงขึ้นทุกวัน นั่นน่ะสิ ภัยส่วนใหญ่ก็เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ ที่ทำลายธรรมชาติทั้งนั้น แล้วพวกมนุษย์จะรู้ไหมนะว่า ถ้ายังปล่อยไว้แบบเนี้ย มนุษย์จะต้องเดือดร้อนจากภัยที่กำลังจะตามมาแน่นอน ดูหมู่บ้านนั้นสิ ผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่แต่ในจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดภัยทั้งนั้นเลย ที่ตรงนั้นเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิ ไม่ควรตั้งบ้านเรือนอยู่เลย เพราะแรงสั่นสะเทือนจะทำให้พื้นดินแยกออกจากกัน และอาจจะทำให้บ้านพัง ตึกถล่ม เกิดไฟไหม้ สร้างความเสียหายมากมาย พอหน้าแล้งก็เสี่ยงกับการเกิดไฟไหม้ ที่อาจเกิดจากการลุกลามมาจากไฟป่า จากการเสียดสีกันของต้นไม้แห้ง จนเกิดเป็นประกายไฟ รวมทั้งเกิดจากความประมาทเลินเล่อของมนุษย์ จากการใช้ก๊าซหุงต้ม เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือวัตถุไวไฟ อย่างไม่ระมัดระวัง ก็อาจจะทำให้ไฟไหม้ และลุกลามได้อย่างรวดเร็ว ถ้ามนุษย์ยังขืนตัดไม้ทำลายป่ากันอยู่อย่างนี้ ผลกระทบที่จะตามมามีอะไรบ้างคะ มนุษย์ต้องเผชิญกับภัยแล้งที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ยากลำบากขึ้น เพราะน้ำดื่มน้ำใช้ หรือแม้แต่อาหารก็จะขาดแคลน พืชผลทางการเกษตรเสียหาย พอไม่มีป่าไม้ เวลาฝนตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมเฉียบพลันตามมาอีก เพราะมวลน้ำจำนวนมาก เมื่อไหลเข้าท่วมบ้านเรือน ความเร็วและความแรงของน้ำอาจทำให้สิ่งมีชีวิตต้องบาดเจ็บล้มตาย หากหนีไม่ทัน จะทำให้ทรัพย์สินเสียหายมากมาย แล้วถ้าเป็นในช่วงหน้าฝนก็จะเสี่ยงกับภัยจากพายุอีก เวลาที่ฝนตกหนักมากๆ อาจทำให้เกิดน้ำท่วม และดินโคลนถล่มอีกด้วยใช่ไหมคะ นี่ นึกภาพแล้วน่ากลัวจังเลย ใช่แล้วล่ะจ้ะ พอพายุสงบ คราวนี้ก็ถึงคราวภัยหนาวอีก ภัยหนาวเกิดจากอากาศที่หนาวเย็นต่ำกว่า 15.9 องศาเซลเซียส และมักส่งผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แทรกซ้อนได้ นอกจากภัยต่างๆ เหล่านี้แล้ว ยังมีภัยอื่นๆ รอบๆตัวอีกมากมาย เช่น ภัยที่เกิดจากความขัดแย้ง การแตกความสามัคคีกัน จนทำให้เกิดความรุนแรง จนต้องใช้กำลังและอาวุธต่างๆ อุ๊ย ไม่อยากให้เกิดเลยอะแต่โลกใบเนี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายหรือว่าน่ากลัวไปเสียหมดหรอกนะจ๊ะ ยังมีสิ่งดีๆให้เราเห็น เช่น ความมีน้ำใจของเด็กชายคนนี้ ที่ช่วยผู้สูงอายุข้ามถนน เขาเป็นเด็กดี น่าชื่นชมจริงๆเลย คุณตา ขนาดมีอายุมากแล้ว ยังเสี่ยงที่จะปีนบันไดไปช่วยเจ้าแมวเหมียวที่ติดอยู่บนต้นไม้เลย คุณตาน่าจะเป็นคนใจดีมากๆเลยนะคะ แม้แต่หนูน้อยที่นั่งอยู่บนรถเข็นคนนั้น ยังพยายามที่จะช่วยรักษาธรรมชาติ ด้วยการปลูกต้นไม้ให้โลกดูสดใสเลยจ้ะ หนูน้อยคนนี้ช่างมีจิตใจดีงามจริงๆเลย เห็นไหมล่ะจ๊ะ ถ้ามองไปแล้ว โลกใบเนี้ยยังมีอะไรดีๆอีกมากมาย เพียงแต่เราต้องทำให้มนุษย์เข้าใจ เรียนรู้และทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ มนุษย์ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
เด็กๆได้รู้จักภัยพิบัติรอบๆตัวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า 47 ค่ะ ระวังภัยแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว
Earthquake.
เด็กๆเขียนตามรอยประคำว่าแผ่นดินไหวเลยนะคะ สังเกตภาพ A และภาพ B แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกัน 6 ตำแหน่งลงในภาพ B นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าภาพ A กับภาพ B มีตรงไหนที่แตกต่างกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นกค่ะ เด็กๆกากบาททับภาพนกเลย ต่อไปมีรูปไหนอีกคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ก้อนเมฆ เด็กๆกากบาทรูปก้อนเมฆเลยค่ะ ต่อไป มีรูปไหนอีกคะ ใช่แล้วค่ะ แมวอยู่บนหลังคา เด็กๆกากบาทรูปแมวเลยค่ะ ต่อไปมีตรงไหนอีกคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้ชายค่ะ เด็กๆกากบาทเลย ต่อไปตรงไหนอีกคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กิ่งไม้ กากบาทเลย สุดท้ายตรงไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รั้วสีฟ้าที่อยู่ติดกับบ้านเด็กๆกากบาทเลย ต่อไปเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 48 นะคะ ป้องกันภัยธรรมชาติ เรามาดูรูปภาพกันสิคะว่ามีรูปอะไรบ้าง ตัดต้นไม้ทำลายป่า เผาขยะ ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ฟังข้อความและวาดภาพสิ่งที่คิดจะทำเพื่อช่วยดูแลธรรมชาติ ถ้ามีรูปภาพตามที่คิดนำมาติดลงในช่องว่าง ถ้าเด็กๆพบพื้นที่ที่มีตอต้นไม้มากมาย เพราะมีคนใจร้ายตัดไปขาย เด็กๆจะทำอย่างไรเพื่อดูแลธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์ และช่วยป้องกันการเกิดภัยธรรมชาติได้ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะทำอะไรดีคะ สิ่งที่คิดจะทำคือ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนได้เลยนะคะ Teacher ฝนจะปลูกต้นไม้ค่ะ Teacher ฝนจะหารูปปลูกต้นไม้มาติดนะคะ นี่จะได้แบบนี้เลย เด็กๆสามารถหารูปภาพตามสิ่งที่เด็กๆคิดจะทำมาติดได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ teacher ฝนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย